พูดถึงข่าวในโลกโซเชียลที่มีพยาบาลวิชาชีพที่จังหวัดร้อยเอ็ดเสียชีวิตตอนเข้าเวรดึกนะคะ ทางโรงพยาบาลชี้แจงมาแล้วว่า เป็นพยาบาลวิชาชีพที่เสียชีวิตกระทันหัน ขณะปฏิบัติหน้าที่เวรดึกในหอผู้ป่วย อายุรกรรมหญิง 2 จากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดชี้แจงแบบนี้ค่ะ ผู้เสียชีวิตเข้าเวรตามปกติ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีประวัติเจ็บป่วย ก่อนเข้าเวรผู้เสียชีวิตยังใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัว ระหว่างปฏิบัติงานวูบหมดสติในห้องน้ำ ทีมแพทย์และพยาบาลพบว่าไม่มีชีพจร จึงเร่งทำ CPR ใช้เครื่อง AED แต่ไม่เป็นผล เกิดเหตุอย่างฉับพลันพร้อมระบุว่า โรคบางชนิดอาจจะไม่แสดงอาการ มารู้ก็คือตอนเกิดเหตุร้ายโดยไม่ทันตั้งตัว เบื้องต้นโรงพยาบาลได้มอบเงินเยียวยาจำนวน 100,000 บาท และจัดบุคลากรดูแลพิธีศพอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในพิธีศพ จากการจากไปของนางสาวยุภารักษ์นับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญของครอบครัว เพื่อนร่วมงานและวงการพยาบาลไทย ท่ามกลางความอาลัยของผู้บริหาร บุคลากรและประชาชนที่เคยดูแลด้วยหัวใจของความเป็นพยาบาลอย่างแท้จริงค่ะ
น้องเขา เป็นขณะเข้าห้องน้ำครับซึ่งมันนานผิดปกติ ถึงเกิดการไปเคาะไปงัดประตูเพื่อ มา CPR มันก็เลยทำให้ขาด อากาศหรือหัวใจหยุดเต้นนานเกิน ที่ควรจะได้ CPR นะครับ ครับ
จริงๆมันก็น่าจะช่วยทันไหมถ้าเขาไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ
ครับถ้าอยู่ต่อหน้าต่อตาโอกาสก็จะสูงมากกว่านี้ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ